ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปกันเถอะ เลือดของคุณมันกำลังระอุ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เลือดของคุณมันกำลังระอุอะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณเช่นกันอยากมาด้วยกันไหมอะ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 ไรที่เป็นของฉัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็เป็นของคุณ ฉันเหลือตัวคนเดียวไร้บ้าน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
First blood!
อะอะอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ไปกันเถอะ
You have been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy triple kill.
Dragon has been defeated.
รวมกันเราอยู่
An ally has been defeated. Shut down.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วอะอะอะ อะไร
You have defeated an enemy.
ฆ่ากันเอง
An ally has been
อะไรที่ เป็นของฉัน
ป้อมเลน Dark ของเรา
defeated.
ก็เป็นของคุณเช่นกัน
ถูกโจมตี
อะไรที่เป็นของฉัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็เป็นของคุณเช่นกัน
An enemy has been defeated. Double kill.
อยากมาด้วยกันไหม อ่ะอ่ะอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
An ally has been defeated.
มันกำลังระ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
Enemy double kill. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
อะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณเช่นกัน
Your team has destroyed a tower.
อะไร ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ อ่ะอ่ะอ่ะ
Enemy ultimate.
เลือดของคุณ
Enemy double kill.
จงเป็นของฉันซะ
Ultimate. An enemy has been defeated. Shut down.
อะไรที่เป็นของฉัน อ่ะอ่ะอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
Your tower has been destroyed.
Dragon has been defeated.
ปีศาจฆ่ากันเอง
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
รวมกันเราอยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ครั้งหนึ่งฉันอะอะอะฉันเหลือตัวคนเดียว ไร้บ้าน ไร้ทางสู้ ไปกันเถอะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อยากมาด้วยกันไหม ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมีครอบครัว
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อะไรที่เป็นของ
Dark Slayer has been defeated.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
อะไรที่เป็นของฉัน ก็ เป็นของ
Your tower has been destroyed.
คุณเช่นกัน
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เหลือตัวคนเดียว ไร้บ้าน ไร้ทางสู้เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
You have defeated an enemy.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อะไรที่เป็นของฉัน ก็เป็นของคุณเช่นกัน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
ฝันจบลงสักที
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Holy Dragon has been defeated.
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
รวมกันเราอยู่
An ally has been defeated.
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
Double kill. An enemy has been defeated.
Nice assist.
Enemy triple kill. Shut down.
ฝันของฉันมันยาวนานมากเลยล่ะ อยากมาด้วยกันไหม อะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณเช่นกัน
Ultimate.
เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
Dark Slayer has been defeated.
ปีศาจ ฆ่ากันเอง
You have defeated an enemy. Double kill.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ultimate.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Nice assisting.
Your team has destroyed a tower.
ฉันเหลือตัวคนเดียว ไร้บ้าน ไร้ทางสู้
Your team has destroyed a tower.
ก็เป็นของคุณ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
Bloodbath.
กระสุนผลิบาน